ใครที่สนใจปลูกมะฮอกกานีนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ เขามีการแตกพุ่มออกมานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ใบเขาเขียวนะครับ ดูงามตาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมดูจากภาพได้เลยนะครับ ว่าเขียวงามขนาดไหนนะครับสวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมา ดูต้นมะฮอกกานีนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือต้นมะฮอกกานีนะครับ นะครับ เป็นต้นมะฮอกกานีที่ถือว่ามีอายุหลายปีแล้วนะครับนี่ เปลือกของเขาก็จะแตกนะครับ อ่าเป็นแผ่นๆออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ ครับ เนี่ย ครับ นะครับเปลือกของมะฮอกกานีเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยใบเป็นอย่างนี้ครับอ่ะ มีหลายต้นเลยนะครับคุณผู้ชมปลูกไว้เป็นเป็นแถวเลยนะครับอ่ะ ระยะห่างอยู่ที่ประมาณสักสามเมตรนะครับ ครับ ครับ แท้จริงแล้วมะฮอกกานีไม่ใช่ไม้ที่ที่มีจุดกำเนิดที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่ามีการนำเข้ามานะครับปลูกแล้วก็ เขาสามารถที่จะเกิดและเติบโตได้นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่า ในหลายพื้นที่ในของประเทศไทยนะครับ สามารถปลูกต้นมะฮอกกานีได้อย่างสวยงามนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สวยครับ ดูรากเขาครับนี่รากเขาก็แตกออกนะครับ ถือว่าไปทำมาหากินเก่งเลยนะครับ ดูรากเขานะครับนู่นแต่ละต้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับ มะฮอกกานีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลำต้นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ก็เลยเป็นไม้ที่นิยมนำไปปลูกนะครับ บางคนก็ปลูกตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ นะครับ บางคนก็ ปลูกตอนที่เขาต้นโตแล้วนะครับนำ บอนบอนไปปลูกนะครับ ก็จะมีหลายต้นเลยนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับเป็นทิวแถวเลยนะครับ ยาวไปนะครับ ระยะจากนี้ไปนี้สามเมตร ระยะจากนี้มาเนี่ยนะครับ ประมาณสี่เมตรนะครับครับ ใครที่สนใจปลูกมะฮอกกานีนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ให้ร่มเงาได้ดีนะครับ เขามีการแตกพุ่มออกมานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ใบเขาเขียวนะครับ ดูงามตาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมดูจากภาพได้เลยนะครับ ว่าเขียวงามขนาดไหนนะครับ ว่ากันว่าไม้มะฮอกกานีเนี่ยนะครับ เขาเอาไปทำกีตาร์นะครับ ถือว่าเป็นไม้ ที่สร้างดนตรีให้กับโลกใบนี้เลยนะครับนี่ นะครับใบของเขาครับเป็นอย่างนี้ครับ ที่สวนผมก็ปลูกนะครับมะฮอกกานีนะครับ ปลูกในร่องยางพารานะครับ แต่ว่าดู ถ้าว่าจะไม่ค่อยงามนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะ ไม่เขาไม่ชอบพื้นที่แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็พื้นที่เนี่ยจะเป็นริมทะเลนะครับคุณผู้ชม ครับพื้นดิน ก็จะเป็นดินปนทรายนะครับ ซึ่งเป็นทรายของทะเลนะครับ ก็เกิดได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี่แหละนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นี่ครับ เนี่ยผู้ชมดูรากนะครับ จากการที่เห็นรากแบบนี้นะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะไปปลูกนะครับในพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ ก็อย่าไปปลูกชิดกับรั้วมากนะครับหรือว่าอย่าไปปลูกใกล้กับตัวบ้านมากเห็นไหมครับว่ารากของเขา ถ้ามันไปดันตัวบ้านเรานะครับ ก็จะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เนี่ยครับก็ควรระวังเหมือนกันนะครับนี่นี่ดูรากครับ รากเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกออกครับเขาหากินเก่งเนาะนี่ นะครับ ก็ แนะนำเลยครับคุณผู้ชมครับให้ระมัดระวังถ้าเกิดว่าสมมติว่าตัวบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะหรือว่าตัวรั้วอยู่ตรงนี้รากของเขาก็จะไปดันแน่นอนเห็นไหมครับ อ่าก็ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อ่ะจะให้ดูนะครับตัวนี้เป็นแถวเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดต้นนะครับนี่ จากเป็นแถวจากนี้ไปนะครับ นะครับ ฝั่งฝั่งด้านขวาของกำแพงนะครับก็จะเป็นถนนนะครับ อ่าก็จะร่มเงาเขาก็จะปกคลุมไปถึงถนนเลยนะครับนี่ ใครที่จะปลูกเป็นร่มเงานะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับต้นมะฮอกกานีนะครับ อันนี้น่าจะมีการนำสีมามาทาต้นไว้ เป็นสีขาวนะครับ จะมีการนำมาฉีดนะครับ โอ้แต่แต่ดูวงนี้รากสวยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เขาตีวงตีโค้งออกไปนะครับ โค้งนะครับออกไปนู่นเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ มันได้มีแค่นี้นะครับฝั่งนู้นก็มีต้นต้นหนึ่งนะครับ ข้างบนนี่ต้นมะฮอกกานีทั้งนั้นเลยนะครับ ดูร่มก็ครับไอไอบริเวณที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ยอดสองฝั่งนะครับรวมไปถึงฝั่งนี้ด้วยปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยตรงกลางนี่ไม่มีต้นไม้นะครับเป็นอาคารนะครับ แต่ว่า มีเงาของมะฮอกกานีคลุมไปหมดนี่ครับ สมมติว่าเราจะไป ทำอุโมงค์ต้นไม้เนาะนะครับหรือว่าเราจะไปทำลานกิจกรรมนะครับโดยที่ไม่ต้องกางเต็นท์ไม่ต้องอะไร ปลูกต้นมะฮอกกานีไว้นะครับใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่โอ้โห ใหญ่นะครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะต้นนี้นะครับนี่จะใหญ่นะครับรวมไปถึงผู้นุ่นต้นสุดท้ายนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ต้นสุดท้ายใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้โห ใบของเขานี่หล่นมาหนาเลยนะครับนี่ นะครับ โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่สวยนะครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมว่าเขาโตเร็วอยู่นะ นะครับ ในที่ทำงานผมนะครับ ผมเอา มีโอกาสได้ไปปลูกนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ ตอนนี้นะครับ ต้นเขาโตแล้วนะครับ ต้นขนาดขาแล้วนะครับ ประมาณสัก ไม่ถึง สิบปีนะครับ ต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ครับรากเขาจะมาใกล้รั้วแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆเปลือกเขาก็จะแตกเป็นร่องใหญ่ตามนะครับ นะครับ ร่องจะใหญ่ อันนี้นะครับเขาจะมาชิด เห็นไหมครับ ชิดหลังคาหลังคาตรงนี้แตกเป็นเว้าไปแล้วนะครับ อย่าอย่าปลูกใกล้ตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่สวยนะครับอ่า โอเคครับคลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชม มาดูต้นมะฮอกกานีนะครับเป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ